วิถีชีวิตของคนขับก็ประมาณนี้แหละครับ กลางวันก็จะรองานกันไป ส่วนกลางคืนก็จะเดินทางครับ ใครที่ชอบเดินทาง หรือรักการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจ หม่างรักหมู่สิพาไป ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เฮาอยู่จังหวัดยโสธรครับ ที่แยกกำลังสิเลี้ยวซ้ายไปไอ้มุกดาหาร ทางหลวง สองหนึ่งหกเก้า เอิ้นว่าถนนลีลาเดช ทางเส้นนี้มันสิลัดไปพู้นออกเรื่องนกท่าครับ สิผ่านอำเภอทรายมูล กุดชุ่ม ไทยเจริญ ถนนเส้นนี้ก็สิเป็นเส้นหลัก ลัดไปมุกดาหารครับ รถใหญ่รถน้อยรถหยังแล่นหลาย ก็เลยสิมารีวิวให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดซั้นเด้ นี่ล่ะออกจากไฟแดงยโสมาบ่ไกลนี่ สามสี่ โลก็ยังเป็นเลนสี่เลนอยู่เด้ แต่บ่มีเกาะกลางก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ ที่เห็นนี่ล่ะ เป็นถนนสี่เลน สลับกันไปครับสองเลน พื้นผิวจราจรแถวๆนี้ก็ก็ไคแน่อยู่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นพื้นผิวถนนที่เรียบอยู่ครับ สี่เลนแต่บ่มีเกาะกลาง ออกจากไฟสี่แยกไฟแดงยโสมาเนี่ยออกจากไฟแดงยโสมาประมาณ สามสี่ โลเนี่ยก็สิเป็นทางเลนสวนนะครับ พื้นผิวถนนก็สิบ่เรียบปานใดพุ่นลับไปฮอดพู้นอำเภอทรายมูลพุ่นทางเลนสวน รถใหญ่ก็สิวิ่งเส้นนี้เยอะครับ รถแล่นลาวข้ามมุกดาหารสะหวันนะเขต ข้ามไปนครพนมเพิ่นก็แล่นเส้นนี้ผู้บางคน ก่อนเข้าอำเภอทรายมูลก็ระวังให้ดีนะครับ มีกล้องจับความเร็วอัตโนมัติเนี่ยซ้ายมือเนี่ยครับ ผ่านอำเภอทรายมูลครับอำเภอแรกเนี่ย เป็นอำเภอบ่ใหญ่ปานใดดอก ตลาดก็นี่นะคือที่เห็นนี่แหละครับเอาละครับ ถ้าผ่านเขตชุมชนก็สิเป็นสี่เลนแบบนี้แหละเพิ่นกำลังขยายออกมาเนี่ย เฉพาะในเขตชุมชนนะ สี่เลนบ่มีเกาะกลาง ก่อนที่เข้ากุดชุมก็สิเป็น สี่เลนคือกันครับ ก็สิมีปั๊มปตท.ปั๊มใหญ่ที่สุดล่ะอยู่ในอำเภอนี่ รถบรรทุกก็สิมามักจอดนอนอยู่นี่ครับ ยามคืนน่ะผมผ่านมาก็สิเห็นรถบรรทุกจอด เป็นปั๊มใหญ่ครับ นี่ล่ะปั๊มนี่ล่ะเพิ่นจอดนอนอยู่รถบรรทุก เช้ามาก็จัก หายไปไสเบิดดอกแต่ว่ายามคืนนี่เต็มเลยน้ำล้าน หม้องจอดกับจอดได้หลายคันอยู่ เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง จะสังเกตได้ว่า สิเข้าอำเภอทุกอำเภอมาเส้นนี้ สิมีกล้องจับความเร็ว อัตโนมัติอยู่ครับนี่ บ่ให้แล่นเกินห้าสิบกับสี่สิบ เป็นทางโค้งเนาะ ก็เป็นชุมชนเป็นโรงพยาบาลนำ เนี่ยโค้งหมู่นี่ ก็ อันตรายอยู่เด้ยามฝนตกฝนลง แล่นแรงก็อยากเมินอยู่โค้งนี่โค้ง โค้งหน้าโรงพยาบาลนี่แหละครับ หม้องไฟแดงกลางตลาดกุดชุมนี่ก็อยากแคบจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่ามันเป็นตลาดสด ออกจากตลาดกุดชุมมาก็เมื่อก่อนเป็นเลนสวน ตอนนี้ก็ที่มีการเพิ่มขยายช่องจราจร ขึ้นอีกครับ เพราะว่าทางหน้ามันสิเป็นโรงเรียนเนาะเพิ่นก็ขยายออก เป็นสี่เลน แต่ว่ามีเกาะกลางอย่างดีเลยจากนี้ไปเป็นโรงเรียนชุมชนเพิ่น ประจำอำเภอ ก็ได้การอยู่ครับหม้องนี้ เลยไอ้กุดชุมมานี่ก็สิมีทางแยกเข้าไป สถานที่ท่องเที่ยวครับภูหมากพริกอุทยานแห่งชาติภูหินปูนนี่นี่ แยกตรงนี้ครับ แต่ผมก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อว่ามันอยู่เขตอำเภอใด ผมว่าก็อยู่ติดกับหนองพอกพู้นล่ะ ชายแดนหนองพอกคือกันพู้นล่ะครับ จากหันมาก่อนที่เข้าอำเภอไทยเจริญ บ้านทรงแย่ว่าซั่น ก็สิมีไอ้สถานที่ท่องเที่ยวอีกเด้ เป็นโบสถ์ วัดโบสถ์ไม้อะที่ใหญ่ที่สุดในโลกว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจก็ลองเข้าไปเบิ่งครับ อยู่บ้านทรงแย่เด้อ แปลบ่ออกปานใดดอกทรงแย่แปลว่าหยัง ระหว่างกุดชุมมาไอ้เลิงนกทานี่ก็ ประมาณ สามสิบสี่สิบ โล สี่สิบกว่าโลนี่ล่ะก็สิพ้ออำเภอ ไทยเจริญครับ เนี่ยล่ะหม้องไฟแดงที่เลี้ยวเข้าตัวอำเภอ เป็นอำเภอบ่ใหญ่ปานใด ก็อยู่ระหว่างสองอำเภอนี่ล่ะ บ่ไกลปานใด ไทยเจริญ ถนนเส้นนี้ก็สลับกับเลนสวนกับสี่เลนก็จริงครับ แต่ว่าพื้นผิวถนนสิบ่ดีปานใดครับบ่ค่อยเรียบขรุขระแหน่เป็นบางช่วงก็สิมีแหน่แหน่หม้องปรับปรุงเลาะอำเภอล่ะ แต่ว่าออกมาทางนอกนี่บ่ค่อยมีร่องรอยการสร้างการปรับปรุงใหม่เลยปานใดก็สิลงคงรอไปอีกจักหน่อยสักพักไปซั้นล่ะครับ ครับก่อนที่เข้าไอ้อำเภอโลงนกทาก็สิมีวัดพระองค์ใหญ่ๆอยู่ขวามือแหละครับทางหลังพระใหญ่สิเป็นไฟแดงเลี้ยวขวาก็สิเข้าในอำเภอเลิงนกทาล่ะ ถ้าตรงไปสิไปหนองพอกครับ แต่ว่าเราก็สิตรงไป ตรงไปทางหน้าก็สิมีอีกไฟแดงหนึ่งเด้อครับบ่ไกลครับ เลยมาก็สิเป็นไฟแดงครับ เลยมาโลหนึ่งเป็นไฟแดงเลี้ยวขวาไปกุดแห่ถ้าตรงไปก็สิไปหนองพอกพู้นล่ะเราก็เลี้ยวขวามาออกกุดแห่นี่ล่ะบ้านกุดแห่ก็สิไปซอดถนนเส้นหลักคือเก่าครับ ไปมุกดาหารพู้นล่ะเลี้ยวซ้ายออกมุกดาหารเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็รีวิวส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับ